ร้อยสร้อยคอสร้อยข้อมือจากหลอดกาแฟ เดี๋ยวเราไปทำตามคลิปกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ก็มาพบกับคุณครูยาเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูยาจะให้เด็กมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ การร้อยสร้อยคอจากหลอดกาแฟ หรือจะเป็นการร้อยสร้อยข้อมือจากหลอดกาแฟกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกิจกรรมการร้อยสร้อยข้อมือหรือสร้อยคอจากหลอดกาแฟนะคะ คุณครูยะมีบัตรคำของพยัญชนะ 5 ตัวค่ะ พยัญชนะไทย 5 ตัวนะคะ มาให้เด็กๆได้ร่วมกันอ่านและทายพยัญชนะกันค่ะ ถ้าใครอยากจะทำสร้อยคอ หรือสร้อยข้อมือแบบนี้ เด็กๆมาทายพยัญชนะทั้ง 5 ตัวให้ถูกกันก่อน ได้ไหมคะลูก ได้นะ ถ้าใครอยากทำมาทายพยัญชนะกันเลยค่ะ เรามาดูพยัญชนะตัวแรกกันเลยนะคะ เด็กๆจ๋าพยัญชนะตัวแรกที่เด็กๆเห็นต่อไปนี้ เป็นตัวอะไรคะ ตัวอะไรนะ เด็กๆดูสิคะ คอควายหรือดอเด็กคะลูก ใครรู้จักใครจำพยัญชนะตัวนี้ได้ขอเสียงดังๆเลยค่ะ พยัญชนะตัวนี้ชื่อว่า อะไรคะ ดูรูปภาพเฉลยกันเลยค่ะ อ้าว รูปภาพเด็ก เพราะฉะนั้นพยัญชนะตัวนี้ชื่อว่า ดอเด็ก อ่านดังๆด้วยนะคะ ดอเด็ก เก่งมากค่ะ เราไปดูพยัญชนะตัวที่สองของวันนี้กันนะคะ พยัญชนะตัวที่สองของวันนี้ค่ะ ตัวอะไรเอ่ย ลองดูสิคะ รูปภาพก็มีขาแล้วค่ะ ตัวอะไรคะลูก จำได้ไหมคะ ถ้าจำได้ตอบดังๆให้ชื่นใจเลยค่ะ พยัญชนะตัวนี้ชื่อว่า อะไรคะลูก อะไรคะ รูปภาพทหารอยู่คู่กับพยัญชนะที่ชื่อว่าอะไรคะ ดังๆค่ะ ทอทหาร ทอทหาร เก่งมากเลยค่ะ ข้อนี้ใครตอบถูกบ้างยกมือให้ดูหน่อยค่ะ เยี่ยมค่ะ เรามาดูพยัญชนะตัวต่อมานะคะ จะเป็นตัวอะไรเอ่ย อุ๊ย ฟอฟันหรือเปล่า หรือจะเป็นฝอฝา ผอผึ้ง พอพาน ตัวอะไรคะ ฟอฟัน ใช่ไหมคะ พยัญชนะตัวนี้หัวม้วนเข้า หางสั้นจ้ะ ชื่อว่าอะไรคะลูก มาดูรูปภาพประกอบกันเลย มีดอกไม้มาแล้ว รูปภาพ อะไรคะ ตัวอะไรคะลูก รูปภาพผึ้ง เพราะฉะนั้นพยัญชนะในข้อนี้ก็คือ ผอผึ้งนั่นเองค่ะ อ่านดังๆค่ะ ผอผึ้ง เก่งมากค่ะ พยัญชนะตัวต่อมาจ้ะ จะเป็นตัวอะไรนะ อะไรคะลูก ออ่าง ชอชิง หรือจอจานคะ ใครจำพยัญชนะตัวนี้ได้บอกเพื่อนดังๆเลยค่ะ อยู่คู่กับรูปภาพนี้เลย อะไรเอ่ย รูปภาพอะไรคะ รูปภาพจาน พยัญชนะตัวนี้คือ จอจาน จอจาน เก่งค่ะ ตัวสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ตัวอะไรนะ เขียนคล้ายกับดอเด็ก ตัวอะไรคะ เห็นหรือยัง ใช่ดอเด็กไหมคะลูก ต่อเต่า คอคนเหรอคะ หลังไม่อยากนะ ตัวอะไรคะ อุ๊ย เห็นอะไรอะ อะไรอะคะ ขาของอะไรอะ ขาของอะไรคะเด็กๆขา รูปภาพคือ รูปภาพ ควาย พยัญชนะตัวนี้ชื่อว่าอะไรคะ คอควาย คอควาย เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านทบทวนพยัญชนะทั้ง 5 ตัวกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอเสียงดังๆนะ ดอเด็ก ทอทหาร ผอผึ้ง จอจาน คอควาย เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะ อ้าว อยากทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าใครพร้อมที่จะทำแล้ว เตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาหรือยังคะ เตรียมหรือยัง อุปกรณ์มีอะไรบ้างบอกคุณครูได้ไหม มีอะไรคะ อ้าว อุปกรณ์ของเราเตรียมขึ้นมาเลย เชือกไหมพรมนะคะ ซึ่งคุณครูเตรียมให้กับเด็กๆไปแล้วใช่ไหมคะ เชือกไหมพรมค่ะ ถ้าใครอยากทำสร้อยคอก็เป็นเส้นยาวแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากดัดแปลงให้เป็นสร้อยข้อมือเด็กๆก็ตัดให้มันสั้นลงค่ะ นะคะ แต่ในคลิปนี้คุณครูยะจะให้เด็กทำ สร้อยคอก่อนนะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่2ค่ะก็คือ หลอดกาแฟ ซึ่งวันนี้คุณครูยะมี2สี สีอะไรคะ สี เหลืองและสีฟ้านะคะ บางคนก็จะได้หลอดกาแฟไปเพียงแค่สีเดียวนะคะ แต่บางคนก็จะได้2สีแบบนี้นะคะ เด็กๆก็สามารถร้อยสลับสีกันได้นะคะ หรือ ใครได้สีเดียวนะคะ ก็ทำสีเดียวเหมือนของคุณครูเส้นนี้เลยนะคะ ทำสีเดียวแบบนี้ได้นะคะ ก็จะออกมาเป็นสร้อยคอแบบนี้นะคะ กับสร้อยข้อมือแบบนี้นะคะ ถ้าใครมี2สี ก็เริ่มกันเลยค่ะ ใช้สลับสีกันนะคะ ใครมี2สีก็เริ่มทำเหมือนของคุณครูเลย ถ้าใครมีสีเดียวก็ เอามาร้อยเป็นสีเดียวได้นะคะ พร้อมนะคะ พร้อมแล้วก็จับเชือก ปรมอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาเชือกสอดเข้าไปในรูของ หลอดค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็ ดึงเชือกอีกด้านหนึ่งค่ะ ทำสีเดียวก็ได้นะคะลูก จะสลับสี ก็ได้ ตามความสวยงามของเราเลยนะคะ การร้อยสร้อยคอจากหลอดกาแฟนะคะ ก็เป็นการฝึกสมาธิให้กับเด็กๆด้วยนะคะ สอดเข้าไปเลยนะคะ ใครมีสองสีก็สลับสีตามตัวเองที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ตามความชอบของเด็กๆนะคะ ลูกทำได้เลยนะคะ ถ้าใครมีสีเดียวก็ทำสีเดียวเหมือนของคุณครูเส้นนี้นะคะ นี่นะคะ ใช้สีเดียวนะ คุณครูยะทำสร้อยคอค่ะ ถ้าใครอยากได้หลายเส้นก็ให้ผู้ปกครองนะคะ ตัดเชือกให้ สั้นลงนะคะ เป็นสร้อยข้อมือได้นะคะ ทำไปเรื่อยๆเลย อันนี้เป็นการทำสร้อยคอนะคะ ยาวหรือยังคะ ยาวแล้ว ของคุณครูยะเริ่มยาวแล้วนะ ของเด็กๆล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง ทำได้ไหมคะลูก ถ้าใครยังทำไม่ได้ ทำไม่คล่องนะคะ ก็รบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยดูให้กับน้องๆได้นะคะ คอยชี้แนะแนะนำคอยช่วยน้องได้นะคะ เพราะบางทีน้องๆอาจจะทำไม่คล่องจับเชือกไม่ค่อยจะถนัดนะคะ เด็กๆก็ให้ผู้ปกครองคอยช่วยได้นะคะ ยาวแล้วค่ะ ร้อยไปให้สุดเชือกเลยนะคะ เหลือปมไว้นิดนึงเพื่อผูกปมไม่ให้หลอดมันหลุดออกมานั่นเองนะคะ ค่อยๆทำนะคะเด็กๆค่ะ เริ่มยาวแล้วนะคะ สวยไหมคะ สวยค่ะ ทำได้ไหมคะลูก คุณครูยะพอแค่นี้นะคะ อ้าว เหลือปมไว้สำหรับผูกนะคะ เพื่อไม่ให้หลอดหลุดออกมานั่นเองนะคะ การผูกปมนะคะ ถ้าเด็กๆผูกเองไม่ได้นะคะ รบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยผูกปมให้กับน้องๆด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูยะจะทำให้ดูนะคะ ถ้าใครทำเองได้ก็ผูกเชือกเองได้เลยนะคะ จะผูกแบบไหนก็ได้นะคะ ลูกให้มันแน่นนะคะ เรียบร้อยเลยค่ะ สร้อยคอของคุณครูนะคะ เรียบร้อยค่ะ สวยไหมคะ สวยนะคะ เอ๊ะ ใครบอกว่าอยากทำสร้อยข้อมือ อยากทำใช่ไหมคะ เชือกมันยาวใช่ไหมลูก ถ้าใครทำสร้อยข้อมือนะคะ ก็เอาเชือกวัดที่ข้อมือของตัวเองได้เลยค่ะ นะคะ ตัดนะคะลูกกรรไกรนะคะ มีคมนะคะ เด็กๆขา เด็กๆไม่ควรใช้เองนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นคน ตัดให้กับเรานะคะ ต้องคอยระวังนะลูกนะ มันอันตรายนะคะ ทีนี้เราจะมาทำสร้อยข้อมือกันค่ะ เอาให้เท่ากับข้อมือของเด็กๆเองนะคะ คุณครูยะจะใช้แค่สีเดียวค่ะ สำหรับสร้อยข้อมือนะคะ ร้อยไปเรื่อยๆนะคะลูก ทำเหมือนกับสร้อยคอนั่นแหละค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ คุณครูยะใช้แค่นี้นะคะ ข้อมือเล็กๆนะคะ สวยไหมคะลูก สวยนะคะ เด็กๆก็ผูกปมเหมือนเดิมค่ะ เอาให้แน่นนะคะ ไม่งั้นเชือกหลุดนะคะ เรียบร้อยจ้า ได้แล้วค่ะสำหรับสร้อยข้อมือของคุณครู เห็นไหมคะ ออกมาเป็นวงอย่างนี้นะคะ ใส่มือได้นะลูกนะ ใส่ข้อมือได้ ส่วนอันนี้ก็เป็นสร้อยข้อค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆสามารถทำเองได้ไหมคะ ทำได้ใช่ไหมคะ ใช้อุปกรณ์หรือใช้ หลอดที่เราใช้แล้วก็สามารถทำได้นะคะ ถ้าเด็กๆอยากทำเล่นที่บ้านเด็กๆก็ลองทำดูนะคะ หลอดที่เราใช้ดื่มน้ำเนี่ยค่ะ เด็กๆก็เอามาเก็บไว้ แล้วก็ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็เอามาทำสร้อยแบบนี้ได้นะคะ เป็นอุปกรณ์ตกแต่ง เครื่องแต่งกายของเด็กๆได้นะคะ สามารถ ประดิษฐ์ขึ้นมาเองได้ ทำเองได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูยะฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้คุณครูยะลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ